สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราฝากท้องไว้ใกล้บ้าน แทนแทนเซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้ว ได้อะไรมามั่งเรามาดูกันนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราหุงข้าวอีกแล้ว หุงข้าวนะคะ2ถ้วย2คนค่ะ แต่มันไม่หมดมื้อเดียวหรอก ก็เลยเตรียมไว้ให้เขาค่ะ ผัดกะเพราไก่ ที่เขาชอบกิน ส่วนเราจะกินอันนี้ นี่
Get over here!
ฮอทดอกไก่นะคะ ฮอทดอกไก่แล้วเราก็จะมีอันนี้ สลัดทูน่า อันนี้เราซื้อมาเตรียมไว้กินกับน้ำพริกพรุ่งนี้ อันนี้เนสกาแฟสีแดงของคุณชายเขาล่ะ ของเขาชอบกินแบบนี้ แต่ไม่ได้กินนานแล้ว แต่จะเริ่มกินแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะออกไปวิ่ง แล้วก็ได้น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งใส่กระติกแช่อาหารได้ ผลไม้กระป๋อง ยาสีฟันค่ะ เราใช้มาหลายยี่ห้อแล้วแต่ไม่ถูกใจเท่า บัวขาว บัวขาวสะอาดมาก ตื่นมาปากสะอาดนะคะ ยี่ห้ออื่นตื่นมา ปากเป็นแป้ง เราก็เลยชอบมาก มะขามค่ะ มะขามเปียกเอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ แตงกวาไว้กินกับน้ำพริกพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้ปูอัดของเราจะกินกับไส้กรอกแล้วก็สลัดนั่นเองนะคะ หอมแดงค่ะ เอาไว้ทำอาหารนั่นแหละ กินกับน้ำพริกก็ได้
I got a bad feeling about this.
แล้วก็ได้น้ำ พริก ปลาย่าง เตรียมไว้นะคะ อันนี้ถุงร้อน ถุงร้อนค่ะ เอาไว้เผื่อเก็บอาหารที่เหลือนะคะ พร้อมกับยางรัด ยางมัดกับข้าว แล้วก็ได้แมส เป็นผ้าอย่างดีให้บังนะคะ เพราะเขาไม่ชอบใช้แบบเป็นกระดาษ เขาบอกว่ามันเป็นขน แล้วก็ได้ที่เปิดขวดค่ะ เปิดขวด แล้วก็อันนี้เตรียมไว้พรุ่งนี้นะคะ น้ำหวาน น้ำหวานคาราบาว ตื่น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  แล้วก็ลิโพนั่นเอง จบแล้ววันนี้ฝากท้องไว้ใกล้บ้านคุณ เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเอง หมดไป 400 กว่าบาทนะคะ แทนแทน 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 เรียบร้อยนะคะ
ขายของออนไลน์ให้ลูกค้า 300 ล้านคน
โอเค ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 I love you I love you.